ลักษณะเกิดว่ามันรู้สึกย้านแล้วก็ให้หยุดก่อนก็ได้ก็ได้ หยุดก่อนตั้งสติ หายใจเข้าลึกๆก่อน รู้สึกผ่อนคลายแล้วจั่งดำเนินต่อก็ได้ เนาะ คันอยู่ไกลหมู่รู้สึกกังวลเลยโอ้เฮาสิบ่ไหวแล้วก็พยายามออกจากปฏิบัติย่างมาหาหมู่ก็ได้ มา มาอยู่อยู่ไกลๆหมู่ก่อน ค่อยค่อยเริ่มทีละขั้นทีละขั้นก่อนทีละก้าว คันรู้สึกย้านอยู่ยัง ยังไปไปฝืนแล้วมันบางเทื่อมันมันจะเกิดอาการรุนแรงขึ้นมาฉะนั้นเฮาคิดว่าโอ้เฮาสิบ่ไหวแล้วก็หยุดการปฏิบัติแล้วก็มาธรรมดามาหาหมู่คณะ เด้อก็ได้เด้อ แล้วก็ปรึกษาวิปัสสนาจารย์ว่ามื้อนี้เขาเลยปฏิบัติมีอาการแบบซี้แบบซี้ มันก็จะแก้ให้ แต่มื้อหน้าก็เฮ็ดอีกก็ได้ค่อยเฮ็ดอีกเอามันก็ เดี๋ยวโดนไปมันก็ชำนาญ เหมือนกับเฮาย้านผีก็ได้ ย้านผี ทำอิดก็ไป ไปตลอดก็คิดย้านเนาะก็แล่นบัดไปมื้อหน้าไปอีกก็ได้ ไปดุๆก็เซาย้านมัน ปฏิบัติคือกันก็นะต้องเฮ็ดเรื่อยๆแต่ว่าระยะมันคิด ถ้ามันคิดย้านแรงก็หยุดก่อน หยุดก่อนเฮ็ดธรรมดาแล้วก็มาหาหมู่คณะ มื้อหน้าเฮ็ดอีกก็ได้ มื้อนี้ ฮอดสิบนาทีมันย้านหยุดก่อนมื้อหน้าปฏิบัติมันจะเพิ่มขึ้นสิบห้านาทีมันจึงย้าน แต่มันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็กลายเป็นบ่ย้าน บ่ย้านย้อนหยังย้อนเฮาชำนาญในการปฏิบัติบัดเฮาเบิ่งอาการเบิ่งอารมณ์เฮาเฮารู้อารมณ์เฮาได้บัดนี้ สุดท้ายจะรู้ว่าเออความย้านนี่เป็นสังขารปรุงแต่งก็ได้ เนี่ยรู้ทันบัดนี้ย้อนสังขารปรุงแต่งเฮาก็อยู่กับการปฏิบัติได้ต่อไปบ่หลงกับการปรุงแต่งของสังขาร สังขารมาหลอกเฮามาปรุงแต่งให้เฮาย้าน นี่ ฉะนั้นคันเรารู้ทันกับตัวนี้แหละเฮาก็อยู่กับ ปัจจุบันได้ เฮาย้านย้อนเฮาบ่อยู่กับปัจจุบันก่อนล่ะสังขารปรุงแต่งจิตไป อดีตเรื่องอนาคตแล้วเฮ็ดให้เฮาย้านคัน คันรู้ปึ๊บนี่อยู่กับปัจจุบันปึ๊บนี่มันจะเซาคิดตัวนั้นเลยนะ จะอยู่กับการปฏิบัติทันที โอ้ยังยังหลายขั้นตอนก่อนนะการปฏิบัติ ฉะนั้นระยะนี้ก็ให้คอยตั้งใจปฏิบัติ ให้มันต่อเนื่องก่อนคันรู้สึก มีอาการก็พยายามปรึกษา องค์วิปัสสนาจารย์ได้เท่านั้น เพื่อจะคอยแก้อารมณ์ให้